เรื่อง พระคยากัสสปะเถระ ผู้เคยเป็นหัวหน้าดาบสแห่งคยาประเทศ พระเถระแม้นี้ได้ทำบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าในปางก่อน สั่งสมกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในภพนั้นๆ ในกัปที่สามสิบเอ็ดแต่ภัทรกัปนี้ ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิขี บังเกิดในเรือนมีตระกูล ถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้ว ละการครองเรือน เพราะมีอัธยาศัยในการสลัดออก บวชเป็นดาบส สร้างอาสมในราวป่า มีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหาร ก็โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เดียวไม่มีเพื่อน ได้เสด็จไปใกล้อาสมของท่าน ท่านถวายบังคมแล้วมีจิตเลื่อมใส เข้าไปเฝ้า ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ตรวจดูเวลา แล้วได้น้อมผลพุทราอันน่ารื่นรมเข้าไปถวายแด่พระศาสดา ด้วยบุญกรรมนั้น ท่านท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลก ในพุทธุปบาทกาลนี้ บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เจริญวัยแล้ว ละการครองเรือน เพราะมีอัธยาศัยในการสลัดออก บวชเป็นดาบสพร้อมด้วยดาบสสองร้อยคน อยู่ที่คยาประเทศ ก็เพราะท่านอยู่ที่คยาประเทศ และเป็นกัสสปะโคตร ท่านจึงได้ชื่อว่า คยากัสสปะ ท่านอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาพร้อมด้วยบริษัท แล้วทรงโอวาทด้วยอาทิตตปริยายสูตร ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ในอปทานว่า โกลทายกะเถราปทาน ว่าด้วย ผลแห่งการถวายพุทธา
ครั้งนั้นเรานุ่งหนังเสือ ห่มผ้าคากรอง บำเพ็ญวัตรจริยาอย่างหนัก ใกล้อาสมของเรามีต้นพุทรา ในกาลนั้น พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี เป็นเอก ไม่มีผู้เสมอสอง ทรงทำโลกให้ช่วงโชติอยู่ตลอดกาลทั้งปวง เสด็จเข้ามายังอาสมของเรา เรายังจิตของตนให้เลื่อมใส และถวายบังคม พระพุทธเจ้าผู้มีวัดอันงามแล้ว ได้เอาทั้งสองมือกอบพุทราถวายแด่พระพุทธเจ้า ในกัปที่สามสิบเอ็ดแต่กัปนี้เราได้ถวายพุทธาใด ในการนั้น ด้วยทานนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายพุทธา เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพขึ้นได้ทั้งหมดแล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูก ดังช้างตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่เราได้มาในสำนักพระพุทธเจ้าของเรานี้ เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสามเราบรรลุแล้วโดยลำดับ พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้ว
จบโกลทายกะเถราปทาน ก็ท่านดำรงอยู่ในพระอรหันต์แล้ว พิจารณาการปฏิบัติของตน เมื่อจะพยากรณ์พระอรหัตผล โดยระบุการลอยบาปเป็นประธาน จึงได้กล่าวห้าคาถาเหล่านี้ว่า คยากัสสปะเถระคาถา สุภาษิตแสดงความเป็นพุทธทายาท
เราลงไปลอยบาปในแม่น้ำคยา ที่ท่าขยะภักคุ วันละสามครั้ง คือเวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาเย็น เพราะคิดเห็นว่า บาปใดที่เราทำไว้ในชาติก่อน บัดนี้เราจะลอยบาปนั้นในที่นี้ ความเห็นอย่างนี้ได้มีแก่เราในกาลก่อน บัดนี้เราได้ฟังวาจาอันเป็นสุภาษิต เป็นบทอันประกอบด้วยเหตุผล แล้วพิจารณาเห็นเนื้อความได้ถ่องแท้ตามความเป็นจริง โดยอุบายอันชอบ จึงได้ล้างบาปทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีมลทิน หมดจดสะอาด เป็นทายาทผู้บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า เป็นบุตรผู้เกิดแต่พระอุทรของพระพุทธเจ้าเราได้หยั่งลงสู่กระแสน้ำ คือมรรคอันมีองค์แปด ลอยบาปทั้งปวงแล้ว เราได้บรรลุวิชชาสาม และได้ทำกิจพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว
จบคยากัสสปะเถระคาถา เรื่อง พระคยากัสสปะเถระ จบ